อาการและโรคแทรกซ้อนของถุงน้ำในไต ฟังโปรบีเลยค่ะ โรคถุงน้ำในไตเป็นยังไงก่อนนะคะ แต่ว่ามันเป็นหนึ่งในต้นเหตุที่ทำให้ไตเสื่อมไตวาย แล้วก็อาจจะต้องฟอกไตล้างไตได้ในที่สุดนะคะ โรคนี้เนี่ย เอ่อ มันเป็นยังไง มันเป็นสภาวะนะ ที่มีการเจริญเติบโตของซีสต์ของเนื้องอกอะ เอ่อ ในร่างกายของเรา แต่ว่ามันไปเกิดอยู่ที่ไตเยอะหน่อยนะคะ แล้วก็มันเป็นความผิดปกติของ เอ่อ พันธุกรรมนะ เป็นเขาเรียกกรรมพันธุ์น่ะ ส่งมาจากบรรพบุรุษนะคะ ถ้าเกิดคนในครอบครัวเป็นเนี่ย ก็มีแนวโน้มที่ เอ่อ แบบยังไงอะ ลูกหลาน ลูกหลานนะคะ ก็จะเป็นด้วยโรคนี้นะ ดังนั้นเนี่ย อันนี้เนี่ยจะตรวจได้ก็คือต้องไปตรวจยีนนะว่ามีความเสี่ยงไหม แต่ถ้าเกิดคนในครอบครัวเป็นเนี่ย เราก็อาจจะรู้อยู่แหละนะคะ โรคนี้เนี่ยนะคะ เขาถุงน้ำเนี่ยมันจะเกิดขึ้น มัน มันจะเกิดขึ้นแน่นอน แต่ว่าเราจะยังไม่รู้เรื่อง เราจะยังไม่รู้ว่ามี แล้วก็อาการก็จะยังไม่เกิดในตอนช่วงแรกๆ มันมีสอง มันมีสองแบบนะ ถุงน้ำในไตเนี่ย มันมีแบบยีนเด่นกับยีนด้อย ความที่มันมาทางพันธุกรรมนะคะ ทางยีนนะคะ ยีนเด่นเนี่ยจะเป็น เอ่อ เกิดอาการ แล้วก็ เป็นต้นเหตุของไตเสื่อมไตวายตอนที่อายุเยอะแล้วนะ ซึ่งคนส่วนใหญ่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นแบบยีนเด่นเนี่ยแหละ แต่ยีนด้อยแบบยีนด้อยนะ ก็จะน้อยหน่อยมีแค่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ยีนด้อยนี่คือเขาจะเป็นตั้งแต่เด็กๆเลย เป็นตั้งแต่แรกเกิดอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะดูแลเอ่อค่อนข้างยากนิดนึงนะ แต่ถ้าเกิดเป็นแบบยีนเด่นเนี่ยที่คนส่วนมากเป็นกันนี่ก็คือจะเป็นตอนโตแล้ว ผู้ใหญ่ก็จะดูแลกันง่ายหน่อย เอ่อถุงน้ำในไตเนี่ยมันจะจะเกิดขึ้นไตทั้งสองข้างนะ แต่ว่ามันอาจจะเริ่มต้นที่ข้างใดข้างหนึ่งก่อน แต่ในที่สุดเดี๋ยวมันก็จะมีทั้งสองข้าง แล้วมันก็จะมีจำนวนหรือขนาดเนี่ยนะคะ ก็แล้วแต่บางคนก็มีจำนวนเยอะนะ หลายถุงแล้วก็ถุงใหญ่ บางคนก็อาจจะมีจำนวนน้อยแล้วก็ถุงเล็กนะคะ มีความเสี่ยงเท่ากันนะ ผู้หญิงผู้ชายไม่ว่าใครเนี่ยก็สามารถที่จะเป็นโรคนี้ได้นะคะ ถ้าเกิดสืบทอดมาจากบรรพบุรุษนะนะ แล้วก็คนไข้ที่เป็นโรคไตเนี่ยก็ประมาณสัก ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน คนนะนะคะ เอ่อ ถึงจะเจอสักคนหนึ่งที่เป็นโรคถุงน้ำในไตนี้นะ เขาบอกว่า เอ่อ ในระยะยาวนะคะ ในระยะยาวเนี่ย คือมันทำให้เกิดไตเสื่อมไตวายอ่ะ เออ มาดูว่ามันเรา มันจะเกิดขึ้นตอนไหนนะ มันจะเกิดขึ้นตอนไหน เออ แต่เนื้อ แต่ถุงน้ำที่ว่านี้ไม่ใช่เนื้อร้ายนะ มันไม่ใช่มะเร็งนะคะ มันไม่ใช่มะเร็ง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดตรวจเจอถุงน้ำในไตเนี่ยนะคะ เออ แล้วก็ตรวจว่ามันเป็นกรรมพันธุ์เนี่ยนะ ก็ไม่ต้องตกใจ มันไม่ใช่เนื้อร้าย มันไม่ใช่มะเร็งนะคะ อ่ะ คราวนี้มาดู การเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การ เอ่อ คืบหน้า <coughs> ความคืบหน้าของโรคนะ ว่ามันจะ เอ่อ รอยโรคมันจะไปยังไงนะคะ เขาบอกว่านี่ นี่ นี่ตามอายุเลยนะ ตามตั้งแต่เด็กๆเลย คือพอมันยังปกติอยู่นะ ตอนอายุ สิบห้า อะไรอย่างเงี้ย ก็จะยังไม่รู้เรื่องหรอก แต่พออายุเริ่ม สามสิบ ขึ้นไปเนี่ย ตอนเนี้ยจะเริ่ม คือมันมีจำนวนเยอะขึ้นไง ไอ้ถุงน้ำเนี่ยนะคะ เวลาที่มันมีจำนวนเยอะขึ้นเนี่ย มันจะไปเบียดไปบดบังเนื้อไตที่ทำหน้าที่ปกติของเนื้อไตอ่ะ คือไตของเราเนี่ยนะคะ เขามีหน้าที่ที่จะ เดี๋ยวนะ อ่า คือไตของเราเนี่ยมีหน้าที่ที่จะต้องกรองของเสียทิ้งทางปัสสาวะใช่ไหม ปรับสมดุลเรื่องความดันโลหิต ปรับสมดุลเรื่องของเหลว เอ่อ แล้วก็เกลือแร่ทั้งหลายนะคะ แล้วก็ยังเป็นตัวที่ผลิตฮอร์โมน เอ่อ ไปกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดแดงนะ เอ่อ ไตนี่เขาก็ทำหน้าที่หลักๆคือขับของเสียทิ้งทางปัสสาวะแหละ แต่คราวนี้พอถ้าเกิดเขามีถุงน้ำในไตขึ้นมาเนี่ย เริ่มเบียดบังเนื้อไต ดังนั้นการทำงานของไตก็เลยจะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ถดถอยนะคะ ไม่เต็มสภาพนะ เอ่อ ถ้าเราไปตรวจค่าไตเนี่ย เราก็จะเห็นแล้วว่า เออ การทำงานของไตมันลดลงนะคะ เพราะว่าไตเนี่ยทำหน้าที่ได้ไม่เต็มที่ มันมีถุงน้ำนี้เข้าไปเบียดบังอยู่ อ่ะ แล้วคราวนี้มันก็จะเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆนะ มันจะเพิ่มขึ้นจำนวนขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่ามันเป็นกรรมพันธุ์ บางคนถามว่า เออ แล้วไปผ่าตัดออกอะได้ไหม ก็ออกได้นะคะ ในกรณีที่มันใหญ่มากแล้วมัน เออ เป็นอุปสรรคอะไรอย่างงี้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาอีก เพราะว่ามันเป็นกรรมพันธุ์ไง มันจะต้องมีนะคะ อันนี้พอเริ่ม สี่สิบห้า เนี่ย มันก็ต้องเริ่มดูหนักขึ้นนะ เพราะว่าขนาดมันก็จะเยอะขึ้น ไตก็จะเสื่อมมากขึ้น เราก็ต้องเอ่อดูแลไตที่เหลือนะ ให้เขาทำงานเบาๆ โดยการเรื่องคุมอาหารอะไรต่างๆ นี่เดี๋ยวมาถามโปรบีได้นะคะ ว่าจะดูแลไอ้เนื้อไตที่เหลือนี่ยังไง แล้วก็เขาบอกว่าเนี่ยประมาณนะคะ ประมาณอายุประมาณเนี่ย ห้าสิบแปด หรือ หกสิบ อะไรประมาณเนี้ยนะคะ มันจะอาจจะถึงภาวะที่จะต้องฟอกไตล้างไตได้ เกือบครึ่งหนึ่งของคนที่เป็นนะ ครึ่งหนึ่งเลยของคนที่เป็นโรคนี้นะคะ มาถึงจุดที่ในที่สุดแล้วอาจจะต้องฟอกไตล้างไตแหละนะคะ เพราะว่ามันมาเบียดเนื้อไตจนไตทำงานไม่ได้ แล้วก็เลยจะต้องไปใช้บำบัด บำบัดทดแทนไต เช่นฟอกไตด้วยเครื่องหรือล้างไตหน้าท้อง หรือมีใครบริจาคไตก็จะเป็นการปลูกถ่ายไตนั่นเองนะคะ โอเค คราวนี้มาดูว่า โรคแทรกซ้อน เออ เมื่อกี้ที่บอกว่ามันเป็นสภาวะที่มีความเจริญเติบโตของซีสต์ในร่างกายใช่ไหม แต่มันส่วนมากมันจะไปอยู่ที่ไต แต่ที่อื่นมันก็ไปด้วย ถ้าคุณมีกรรมพันธุ์ทางด้านนี้เนี่ยนะคะ มันอาจจะไปโผล่อยู่ที่หลายๆที่ แล้วก็เลยเป็นโรคแทรกซ้อนได้นะคะ อย่างในภาพนี้เนี่ยนะ หลอดเลือดสมองโป่งพอง อ่ะ หลอดเลือดสมองโป่ง เอ่อ นั่นหมายความว่าอะไร มันไปเกิดที่สมองไง คือความที่โรคนี้มันทำให้เกิดเป็นถุง เป็นเนื้องอกนะคะ มันโป่งโป่งพองๆเนี่ยนะคะ มันก็เลยไปมีความเสี่ยงที่ในสมองเราเนี่ยจะมีหลอดเลือดโป่งพอง แล้วก็อาจจะแตก เพราะถ้าเกิดแตกในสมองเนี่ยมันก็คือสโตรก ถูกไหม มันก็คือสโตรกนะ น่ากลัวมากเลย คราวนี้เนี่ยก็เลยจะต้องมีการไปพบแพทย์สม่ำเสมอนะคะ คอยตรวจดูนะ ว่าคุณเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะเกิดสโตรกไหม มีหลอดเลือดโป่งพองอยู่ในสมองหรือเปล่านะคะ อันนี้เนี่ยก็ มีความเสี่ยงอยู่ เพราะว่าเป็นกรรมพันธุ์ไง เป็นโรคแทรกซ้อนที่อาจเกิดขึ้นได้นะ อันนี้ที่สมองนะ อ่ะ ถัดมานะคะ ถัดมาก็คือเกี่ยวกับเรื่องหัวใจ หัวใจก็คือหลอดเลือดหัวใจเนี่ยมันก็มีปัญหา ได้เหมือนกันนะด้วยกรรมพันธุ์นี้เนี่ยนะคะ ซึ่งมักจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับลิ้นหัวใจ ลิ้นหัวใจรั่วนะคะ เขาบอกว่าประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่นะของคนที่ เป็นโรค ADPKD เนี่ยนะคะ โรคถุงน้ำในไตเนี่ย แบบ แบบ โดมิเนนต์ เนี่ยนะคะ แบบ ยีนเด่นเนี่ย จะมีโรคเกี่ยวกับลิ้นหัวใจนี่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เศษหนึ่งส่วนสี่นะคะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นเราก็เวลาที่คุณหมอเขาตรวจว่าเราเป็นโรคนี้แล้วเนี่ย เขาก็จะต้องตรวจ สภาพ โรคเลือดหลอดเลือดของเราหรือซีสต์ของเราเนี่ยนะ ในอวัยวะอื่นๆด้วย เพราะว่ามันมีความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นได้นะ ในหัวใจก็เป็นเรื่องลิ้นหัวใจรั่ว มาถึงที่ปอด ที่ปอดเนี่ยนะคะ ก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดหลอดลมโป่งพองได้เช่นเดียวกัน อ่ะ หลอดลมโป่งพองที่ ที่ปอดนะ อันนี้ก็ต้องมีการเช็คสม่ำเสมอ ส่วนคุณผู้ชาย คุณผู้ชายเขาบอกว่ามีอาจจะมีภาวะที่มีบุตรยาก อ่ะ ก็จริงๆแล้วนะ ถ้าเกิดคุณเป็นโรคนี้อยู่นะ ก็ไม่ค่อย จริงๆก็มีบุตรได้แหละ แต่ว่ามันมีในภาวะบางคนเนี่ยนะ ของคุณผู้ชายเนี่ย เขาจะ มีบุตรยากนะ แต่กลับตรงข้ามนะ ผู้หญิงนะ ผู้หญิงเนี่ยนะ เขาสามารถที่จะ มีตั้งท้องได้อะตั้งครรภ์ได้มีลูกได้นะคะแต่ก็มีความเสี่ยงเหมือนกัน สำหรับผู้หญิงที่ตั้งครรภ์เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดเป็นโรคนี้ต้องคอยเช็คความดันโลหิต อยู่เป็นประจำเพราะว่ามักจะมีโรคแทรกซ้อนที่เป็นภาวะความดันสูงและเลยทำให้เกิดครรภ์เป็นพิษ นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเป็นโรคถุงน้ำในไตนะคะแล้วก็มีบุตรนะคะหรือตั้งท้องเนี่ยนะต้องฝากครรภ์แล้วก็ต้องไปพบแพทย์สม่ำเสมอแล้วก็คอยระวังเรื่องถุงน้ำในไตเอ่อไม่ใช่เรื่องความดันโลหิตนะ โอเคถัดไปเขาบอกว่ามีซีสต์ในม้ามก็ได้มันก็อาจจะเกิดซีสต์ในม้ามได้แต่เขาบอกว่าเปอร์เซ็นต์น้อยนะที่ม้ามนะคะแล้วเรื่องความดันโลหิตสูงเนี่ยอันนี้คู่กันเลยเขาบอกว่าคนที่เป็นโรคถุงน้ำในไตเนี่ยมักจะมีความดันโลหิตสูงแล้วก็จะปวดศีรษะบ่อยๆนะคะเพราะนั้นเนี่ยต้องคอยระวังแล้วก็ไม่ว่าจะเรื่องอาหารเรื่องออกกำลังกายเนี่ยเราต้องคอยดูแลเรื่องความดันโลหิตของเราให้เป็นปกติที่สุดให้อยู่ในเกณฑ์ให้มากที่สุดนะคะ อ่ามาถึงถัดมาก็ถุงน้ำในตับ ตับคุณก็มีถุงน้ำได้มีซีสต์ในตับได้นะถ้าเกิดคุณเป็นกรรมพันธุ์เรื่องนี้นะคะเพราะนั้นเนี่ยก็คือต้องคุณหมอเขาคงจะต้องมาดูทั่วอวัยวะทั้งหมดแล้วแหละแล้วคุณก็จะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องตับด้วยเช่นเดียวกันการทานยาการทานอาหาร ดิบๆสุกๆต้องไม่ได้แล้วต้องทานอาหารสุก สดใหม่นะคะดูแลตับเนี่ยนะต้องดูแลดีๆแล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงการซื้อยาทานเองต้องทานยาตามแพทย์สั่งนะคะอ่ะแล้วก็มีเรื่องโรคไส้เลื่อนได้ เพราะว่า ที่ที่ไส้ของเราเนี่ยนะคะมันก็อาจจะโป่งพองดันนะคะแล้วก็เลยมีการดันเลื่อนลงมาได้ เดี๋ยวมีเพิ่มนะคะมีเพิ่มแต่เดี๋ยวบอกอาการก่อนอันนี้คือสไลด์ที่บี ได้มาจากทางต่างประเทศนะเมืองไทยไม่มีบีก็เลยเออเอาอันนี้มาให้ดูนะคะว่าสงสัยว่าทำไมถึงมีภาษาอังกฤษคือบีจะเอาบทความของทางต่างประเทศเนี่ยมาแปลแล้วก็มาส่งข้อมูลใหม่ๆให้กับเพื่อนๆนะคะเพราะว่าข้อมูลทางภาษาไทยเนี่ยก็เราก็หากันได้อยู่แล้วบีก็ไปหามาเพิ่มจากทางต่างประเทศนะ อ่ะคราวนี้มาดูอาการเขาบอกว่าอาการที่เอ่อพอ พอคุณถ้าเกิดคุณเป็น adpkd ใช่ไหมแล้วก็อาการมันจะเริ่มออกประมาณตอนอายุสามสิบกว่าสี่สิบเนี่ยนะคะเอ่อเพราะว่าไตมันเสื่อมลงเยอะเนี่ยคุณก็จะมีอาการคล้ายๆที่คุณคนโรคไตเสื่อมเขาเป็นกันอะโรคไตเสื่อมเรื้อรังที่เขาเป็นกันเนี่ยก็มักจะมีการปวดหัวนะปวดศีรษะอันนี้ก็เป็นได้เพราะว่ามันอาจจะมีเส้นเลือดที่โป่งพองอยู่ในสมองในศีรษะในสมองของคุณด้วยอันนี้ก็ต้องไปตรวจเช็คนะคะ มีเลือดออกนะในปัสสาวะเลือดเอ่อปัสสาวะของคุณอาจจะมีสีชมพูนะสีชมพูจางๆอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ต้องไปไปตรวจดูนะคะโปรตีนรั่วหรือว่ามีภาวะที่เลือดออกในปัสสาวะนะคะอันนี้ก็ต้องไปดูเพราะมันเกิดการอักเสบอยู่ที่ไตและไตเรามีหน้าที่ในการขับปัสสาวะใช่ไหมคะแล้วมันมีถุงน้ำในไตเนี่ยบดบังอยู่นะมันก็เลยเป็นไปได้ที่จะมีการอักเสบแล้วก็มีเลือดออกนะ แล้วก็มีการปวดหลังปวดเอวอันนี้ก็เป็นอาการปกติอ่าไม่ใช่ปกติสิก็คืออาการที่พบได้ทั่วไปนะสำหรับคนที่เป็นโรคไตคือเขาก็จะปวดสีข้างนะคะตรงที่ตำแหน่งไตอยู่อะทั้งสองข้างไตอยู่ทั้งซ้ายทั้งขวานะแต่ถ้าเกิดคุณเจ็บอยู่ข้างเดียวนะอาจจะเป็นนิ่วก็ไปพบแพทย์อยู่ดีนะคะอ่ะแล้วก็เรื่องความดันโลหิตสูงอันนี้มากับโรคนี้แน่นอน อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดตั้งครรภ์เนี่ยต้องคอยระวังเลยด้วยถ้าเกิดคุณตั้งครรภ์อยู่เนี่ยต้องดูแลเรื่องความดันโลหิตดีๆไม่งั้นเป็นครรภ์เป็นพิษนะอืม แล้วก็มักจะติดเชื้อเอ่อระบบทางเดินปัสสาวะบ่อยๆนะคือระบบทางเดินปัสสาวะของเราเนี่ยพอมีเรื่องโรคถุงน้ำในไตทำให้ไตเนี่ยมีติดเชื้อได้ง่ายอ่ะมันมีการอักเสบอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรากลั้นปัสสาวะดื่มน้ำน้อยมันก็จะมีเชื้อแบคทีเรียเชื้อโรคอะไรสะสมอยู่ในกระเพาะปัสสาวะนะคะแล้วก็จะติดเชื้อได้ง่ายเพราะฉะนั้นอย่ากลั้นปัสสาวะนะ ไปปัสสาวะ บ่อยๆนะแล้วก็ดื่มน้ำให้เพียงพอให้ปัสสาวะเป็นสีเหลืองอ่อนๆนะคะอย่าขาดน้ำ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่อาจจะเห็นได้นะคะก็คือ ท้องจะโตขึ้นกว่าปกตินะจะบวมๆหน่อยนะคะเพราะว่าขนาดไตเนี่ยมันเพิ่มขึ้นพอมีถุงน้ำในไตปกติไตขนาดเท่านี้พอมีถุงน้ำอยู่ข้างในไตมันก็ใหญ่ขึ้นบางคนก็ท้องโตหน่อยนะคะอ่ะอันนี้มาดูอาการเพิ่มขึ้นนะอันนี้อีกสไลด์หนึ่งที่บีไปได้มานะอันนี้เรื่องปวดหลังปวดเอวนี่เมื่อกี้คุยแล้วปวดศีรษะนะคะบอกแล้วว่ามันมีความเสี่ยงนะเรื่องความดันสูงก็จะทำให้ปวดศีรษะได้แล้วก็เส้นเลือดมันโป่งพองนะคะจากภาวะของพันธุกรรมก็ให้ไปเช็คเพราะว่ามีความเสี่ยงที่จะสโตรกนะอ่ะมีไข้มีไข้เพราะว่าเกิดการอักเสบเกิดการอักเสบที่ไตหรือระบบทางเดินปัสสาวะนะคะอันนี้ก็ต้องรีบรีบไปตรวจ แล้วก็ มีนิ่วเอ่ออันนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดคุณเป็นโรคถุงน้ำในไตเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะเป็นนิ่วได้ด้วยเพราะนั้นเนี่ยต้องคอยดื่มน้ำและปัสสาวะให้เป็นสีเหลืองอ่อนๆนะคะถ้าคุณดื่มน้ำน้อยมีการเอ่อคั่งของพวกแร่ธาตุอยู่ นานๆเนี่ยมันก็จะจับตัวกันแล้วก็เป็นนิ่วได้คือเนื่องจากพอมีถุงน้ำในไตแล้วทำให้ไตเนี่ยทำหน้าที่ในการขับ พวกแร่ธาตุต่างๆเนี่ยได้ไม่ปกตินะได้น้อยลงนี้มันก็เลยมีการตกตะกอนของแร่ธาตุเพิ่มขึ้นนะก็มีเสี่ยงความเสี่ยงที่จะเป็นนิ่วนะคะแล้วก็เนี่ยอย่างที่บอกก็คือติด เขาเรียกว่าอะไรนะติดเชื้อทางเดินปัสสาวะได้ง่ายต้องระวังนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องแทรกซ้อนแล้วก็อาการนะร่วมกันนะคะก็อย่างเช่นมีการปวดเรื้อรังปวดเรื้อรังเนี่ยนะคะก็คืออยู่ที่ตรงช่วงเอวนะคะไปทางด้านหลังส่วนหนึ่งหรืออีกส่วนหนึ่งก็คือปวด ที่ศีรษะนะคะก็จะปวดเรื้อรังอยู่ประมาณสองที่เนี่ยแหละถ้าเกิดว่าคุณเป็นโรคนี้นะเพราะว่ามันเป็นที่ไตคุณก็จะปวดหลังปวดเอวนะคะ แล้วก็เส้นเลือดที่สมองก็มีความเสี่ยงอ่ะแล้วก็อย่างที่บอกนะคะเรื่องหัวใจเออคนที่เป็น adpkd เนี่ยนะคะเอ่อโรคถุงน้ำในไตแบบโดมิเนนต์แบบยีนเด่นเนี่ยนะเขาจะมีความเสี่ยงที่จะเกิดลิ้นหัวใจรั่วหรือเป็นโรคหัวใจเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะนั้นก็จะต้องตรวจเรื่องหัวใจดูแลดีๆด้วยนะ เรื่องความดันโลหิตสูงต้องดูอ่ะอันนี้อีกเรื่องนึงที่อยากจะบอกอยากจะคุยนะคะก็คือเรื่องเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารพวกทั้งลำไส้เล็กและลำไส้ใหญ่นะความที่พันธุกรรมทางด้านมีซีสต์เนี่ยมันก็เลยมีความเสี่ยงที่จะไปมีซีสต์นะคะเป็น ถุงอยู่ตามในลำไส้ของเราอะทั้งลำไส้ใหญ่แล้วก็ลำไส้เล็กได้นะ ซึ่งซึ่งแล้วพอพอมันมีเนื้อเยื่อหรือว่ามีถุงอะไรเนี่ยมาอยู่ในกระเพาะเรานะอยู่ในลำไส้เราเนี่ยมันจะเกิดการหมักหมมติดค้างของอาหารนะแล้วก็อาจจะมีการ ติดเชื้ออักเสบง่ายนะคะก็เลยอาจจะมีการอักเสบอยู่ในปัญหาในลำไส้นะลำไส้ใหญ่ มีการขับถ่ายลำบากนะคะหรือมีการมีเลือดออกมามีการปวดท้องหนักนะคะเอ่อเพราะว่ามีการติดเชื้อหรือว่ามีพบเนื้องอกเนี่ยอยู่ในลำไส้ได้นี่ก็ต้องระวังนะเขาบอกว่ามันมีกระเปาะยื่นเข้ามายื่นอ่ะยื่นออกมาตรงลำไส้เนี่ยมันก็เลยเป็นเป็นคล้ายๆเป็นตำแหน่งที่ทำให้ติดเชื้อได้ง่ายนะคะต้อง แล้วก็จะปวดท้องรุนแรงอันนี้ก็คือเป็นอีกโรคหนึ่งที่ต้องคอยระวังถ้าเกิดคุณเป็นกรรมพันธุ์ทางด้านนี้นะมันไปเกิดขึ้นที่ลำไส้ได้นะ แล้วก็เกิดที่ตับอันนี้ก็อย่างที่บอกแล้วที่ตับก็เป็นได้นะคะและในที่สุดแล้วเนี่ยแน่นอนเลยก็คือเขาบอกว่าที่ไตเนี่ยเยอะสุด ไตนี่เยอะสุดเลยแล้วในที่สุดแล้วไตเนี่ยก็จะสูญเสียหน้าที่คือทำงานไม่ไหวเพราะว่าถุงน้ำเนี่ยมันอัดแน่นเต็มเนื้อไตไปหมดนะคะซึ่งส่วนมากถ้า adpkd เนี่ย กว่าจะมาถึงระยะนี้ก็คืออายุประมาณ หกสิบ แล้วนะคะ ห้าสิบ กว่า หกสิบ แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยการดูแลตัวเองนะคะ อย่างน้อยเนี่ยคุณต้องรู้จักค่าไต สาม ตัวนี้นะ เพราะว่าเวลาที่คุณไปตรวจสุขภาพนะ ไปตรวจสุขภาพประจำปี เอ่อ คุณควรจะต้องดูค่าไตของตัวเองเป็นหน่อยนะ เพราะบางทีคุณหมออาจจะไม่ทันได้พูด เอ่อ หรือว่าถ้าเกิดคุณรู้สึก เอ้ย มีปัญหา เอ๊ะ ครอบครัวเรานะ มีกรรมพันธุ์ทางด้านนี้นะ แล้วเราก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจนะ พอฟังของโปรบีแล้วเนี่ยนะคะ ก็เดี๋ยวไปตรวจคลินิกแถวบ้านก็ได้นะคะ เอ่อ ไปดู ไปดูค่าไตนะคะ การตรวจดูค่าไตเนี่ย มันตรวจว่าเป็นโรคไตไหมเนี่ย มันดูได้ทั้งปัสสาวะ แล้วก็การตรวจเลือดนะคะ ต้องดูควบคู่กันไปนะ อ่ะ ค่าไตเนี่ยที่คือผลจากการที่เจาะเลือดเนี่ยเข้าห้องแลบ จะต้องรู้เนี่ยค่ะ creatinine creatinine เนี่ยมันเป็นค่าของเสียที่อยู่ในเลือดนะ มันจะมีค่ามาตรฐานอยู่ คือมันก็จะมีอยู่เป็นประจำ แต่มันไม่ควรเกินนะคะ คือของผู้หญิงเนี่ยไม่ควรเกิน หนึ่งจุดหนึ่ง และผู้ชายไม่ควรเกิน หนึ่งจุดสอง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดค่า creatinine ของคุณเกินนี้ ก็อาจจะมีสันนิษฐานได้ว่าคุณมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องไต ยังไงถ้าเกิดคุณดูผลเลือดไม่เป็นนะคะ คุณก็อาจจะ แอด คิว อาร์ Code นะในภาพนี้นะคะ แล้วก็ส่งผลเลือดมาถาม บี ได้ อีกค่าหนึ่งที่คุณควรจะรู้ก็คือค่า bun ค่า bun นี่ก็เป็นของเสียเช่นเดียวกันนะ ซึ่ง เอ่อ มันก็มีค่ามาตรฐานเหมือนกันนะคะ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงยี่สิบ นะ มันไม่ควรเกินนี้ แต่ถ้าเกิดเกิน ยี่สิบ ไปเป็น สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ก็อาจจะสันนิษฐานว่ามีความผิดปกติที่ไตได้นะคะ ส่วนค่า gfr นี้นะคะ เป็นค่าการกรองของไต ความสามารถในการกรองของไตนะ ซึ่งอันนี้มันจะไม่ได้ออกมาจากผลเลือดหรอก ผลเลือดเนี่ยมันจะมาสองตัวนี้คือค่า creatinine กับค่า bun gfr เนี่ยจะออกมาจากการคำนวณสูตรทางการแพทย์โดยใช้ค่า creatinine และก็เพศแล้วก็อายุของเรานะคะ ถ้าเกิดของแต่ว่าปกติแล้วเนี่ยในใบตรวจเลือดเนี่ย เอ่อ ทางโรงพยาบาลเขามักจะคำนวณมาให้แล้วเรียบร้อยว่า gfr เท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดใบตรวจเลือดของคุณไม่มีว่า gfr เท่าไหร่ การทำงานของไตเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ยนะคะ คุณก็อาจจะอันนี้ add คิว อาร์ code นะคะ ในหน้าจอนี้นะ แล้วก็มาส่งใบตรวจเลือดนะมาถามบีได้ เดี๋ยวบีช่วยคำนวณสูตรทางการแพทย์ แล้วก็จะรู้ว่าการทำงานของไตคุณเนี่ยเป็นอย่างไร gfr นี่ต้องยิ่งสูงยิ่งดีนะคะ ส่วนมากก็จะต้องเป็นร้อย เป็นร้อยนะคะ ถ้าคุณต่ำมีอยู่ ห้าสิบ อย่างเงี้ย โอ้ย มีแค่ครึ่งเดียวเนี่ย อันนี้เนี่ยน่าจะมีปัญหาแน่นอน อันนี้ก็เดี๋ยวมาปรึกษากันนะ ค่า gfr เนี่ยมันจะบอกว่าคุณเนี่ยนะคะ อย่ามีเบอร์โทรศัพท์ออกกับมันบังเนาะ ค่า gfr เนี่ยนะคะ มันจะบอกว่าเราเนี่ยเป็นไตเรื้อรังระยะไหนด้วย อ่า เพราะว่าไตเรื้อรังเนี่ยมันแบ่งออกเป็น ห้า ระยะนะคะ คือถ้าเกิดไตเนี่ยถูกทำลายลงอย่างมีถุงน้ำในไตอย่างเงี้ยไตก็ทำงานไม่ได้ดีใช่ไหม แล้วก็ค่าไตเนี่ยก็จะแย่ลง ถ้ามันแย่ลงอย่างเงี้ยต่อเนื่องเนี่ยต่อเนื่องกันมากกว่า สาม เดือนเขาจะเรียกว่าเรื้อรังแล้วทีนี้นะคะ คือการทำงานของไตลดลงลดลงลดลงแบบนี้เขาเรียกว่า เอ่อ เป็นเรื้อรังนะ สาม เดือนแล้วยังไม่ฟื้นดีขึ้นเลยมีแต่แย่ลงนะคะ แล้ว gfr จะเป็นตัวบอกว่าคุณเนี่ยเป็นโรคไตระยะไหน gfr ถ้าเกิดคุณต่ำกว่า เอ่อ ถ้าคุณมากยังมากกว่า เก้าสิบ อยู่เขาบอกระยะหนึ่ง ชิวๆสบายดีไม่ต้องกังวล ระยะสองคือ หกสิบ ขึ้นไป gfr หกสิบ ขึ้นไปจนถึง เก้าสิบ นะคะ อันนี้เนี่ยคือฟังดูแล้วก็มันไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม ระยะสอง เออ ชิวๆ แต่คราวนี้ถ้าเกิดว่าอายุยังน้อยอยู่สิ เออ อายุน้อยๆ แต่ทำไมค่าไตทำงานน้อยด้วยอย่างนี้ไม่ดีแหละ คือไตมันก็เสื่อมตามอายุ แต่มันไม่ควรจะเสื่อมเร็วนะคะ ถ้าคุณยังเพิ่งอายุ สามสิบ แต่ไตทำงานเหลือ หกสิบ อย่างเงี้ยก็ถือว่าผิดปกตินะ เออ มาที่ระยะ สาม สาม เนี่ยจะแบ่งเป็น สาม เอ กับ สาม บี นะคะ ก็คือ gfr เนี่ยมันจะอยู่ในช่วง สามสิบถึงหกสิบ อ่า ที่เขาเรียกระยะ สาม แต่เขาแบ่งครึ่งไปอีกว่าเออ ถ้ายังทำงานเกิน สี่สิบห้า นะ สี่สิบห้าถึงห้าสิบเก้า เนี่ย เขาเรียก สาม เอ อันนี้ก็ยังถือว่าโอเคนะคะ ในทางการแพทย์เนี่ย คุณหมอก็บอกว่า เอ้ย ไตดีอยู่ ยังไม่เป็นอะไร คือเป็นเพราะว่าเขายังกรองได้เกือบถึงครึ่งหนึ่ง แต่พอมาถึงนี้ค่ะ ต่ำกว่า สี่สิบสี่ และ สาม บี เนี่ย คือการทำงานต่ำกว่า สี่สิบสี่ จนถึง สามสิบ เนี่ย อันนี้เริ่มมีปัญหาแล้ว เขาเริ่ม เขา เขาต้องบอกอันนี้ต้องดูแลแล้ว เพราะว่ามันจะมีผลกระทบสุขภาพด้านอื่นเพิ่มขึ้น แล้วก็ระยะ สี่ เนี่ย ต่ำกว่า สามสิบ ลงมาจนถึง สิบห้า นะคะ แล้วระยะที่ ห้า นี่คือระยะที่คุณหมอจะชวนฟอกไตแล้วนะ ฟอกไต ล้างไตหรือปลูกถ่ายไต อันนี้ก็ต้องมาคุยในราย อ่า รายละเอียดกันอีกว่าคุณจะบำบัดทดแทนไตแบบไหนนะคะ แต่ไตระยะ ห้า เนี่ยคือน่ากลัวแล้วเราก็ไม่อยากให้ถึงวันนั้น แต่ถ้าเกิดคุณเป็นถุงน้ำในไต เป็นกรรมพันธุ์ คุณจะมาถึง stage นี้นะ ครึ่งหนึ่งของคนที่เป็นโรคนี้ ครึ่งหนึ่งนะ จะมาถึง stage นี้ตอนอายุประมาณ หกสิบ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดคุณรู้ว่าคุณเป็นถุงน้ำในไตอยู่นะคะ แล้วรู้สถานะว่าตอนนี้คุณอยู่ระยะไหนอะไรเงี้ย ระยะต้นๆ ยังไงก็ดูแลไตที่เหลือของคุณไว้ดีๆ ชะลอไว้ให้มัน เอ่อ เสื่อมช้าๆนะคะ เพราะว่าถ้าเกิด คุณทำพฤติกรรมที่ไม่ได้ดูแลไตนะ เช่นนอนดึกนะ เครียดนะคะ ทานอาหารรสจัด เค็มจัด หวานจัด ดื่มน้ำน้อย พวกนี้เนี่ยก็จะทำให้ไตเนี่ยเสื่อมเร็วกว่า ที่ที่ควรจะเป็น อืม อันนี้บีก็ดูแลนะ บีก็ดูแลสำหรับผู้ป่วยโรคไตเนี่ยบีก็ดูแลมาสิบกว่าปีแล้วนะคะ อย่างท่านนี้เนี่ยนะคะ gfr เนี่ย มีอยู่ที่ หกสิบสองนะเขาที่ที่บีบอกอ่ะคือว่าจริงๆแล้วหกสิบนี่ก็ถือว่าปกตินะแต่เผอิญว่าเขาอายุยังน้อยอยู่ไงอายุยังน้อยอยู่ก็เอ๊ะทำไมไตมาหกสิบนะปรากฏว่าบีก็แนะนำเรื่องการทานสารอาหาร ที่คุณภาพสูงนะตัวนี้นะคะบีแนะนำให้ทานสารอาหารคุณภาพสูงแล้วก็คุมอาหารดื่มน้ำเพิ่มนอนหลับพักผ่อนเพียงพอปรากฏว่าขึ้นมาเป็นเก้าสิบเจ็ดได้เห็นไหมถ้าเราดูแลถูกต้องเนี่ยมันขึ้นได้นะอ่ะอีกท่านหนึ่งนะคะท่านนี้ก็อายุสี่สิบสองอันนี้ท่านนี้เนี่ยมีบุตรแล้วด้วยนะมีลูกแล้วด้วยก็มีถุงน้ำในไตกรรมพันธุ์นะแล้วก็เริ่มมีความเสื่อมตอนนี้ไตเสื่อมลงไปเนี่ยเหลืออยู่ที่ประมาณสี่สิบกว่าห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยนะคะระยะสามนะก็ก็มาปรึกษาบีก็ปรากฏว่าบีก็แนะนำให้ทานสารอาหารคู่นี้นะคะร่วมกับการปรับพฤติกรรมนะคะปรากฏว่าเนี่ยเขาบอกเลยว่าทานแล้วเนี่ย การทำงานของไตดีขึ้นนะเราก็ดีใจกับเขานะคะ เขาก็ทานอยู่เป็นประจำนะคะคุณกิติยา โอเคอันนี้ อีกท่านหนึ่งนะคะท่านนี้ก็เสื่อมตามวัยแล้วก็ท่านก็เป็นความดันโลหิตสูงมานานนะเอ่ออายุแปดสิบแล้วอะค่ะอายุแปดสิบสามแล้วนะคะไตเนี่ยเสื่อมไปถึงระยะสามนะ โดยที่บวมอยู่บ่อยๆนะคะให้ทานสารอาหารรูปแบบเจลนี้นะคะทุกวันต่อเนื่องสามเดือนจาก ค่า gfr สี่สิบเจ็ด นะคะก็ขึ้นมาเป็นห้าสิบแปดเออขนาดอายุแปดสิบกว่าเลยนะยังดีที่ยังดีกระเตื้องขึ้นมาได้นะคะเพราะว่าเราปรับพฤติกรรมนะเรื่องอาหารแล้วก็มีสารอาหาร ตัวนี้ช่วยนะคะสองตัวนี้นะคะเป็นสารอาหารที่อ่าเป็นสารอาหารที่นำเข้าจากอเมริกานะคะผลิตที่อเมริกาแล้วก็จำหน่ายทั่วโลกนะสองตัวนี้นะคะเป็นรูปแบบเจล ซองสูงประมาณคืบหนึ่งนี่ฉีกซองแล้วก็ใส่ปากดูดเลยนะคะช่วยดูแลฟื้นฟูเซลล์เสื่อมเห็นไหมแล้วก็ดูแลตับไตนะคะส่วนตัวนี้นะคะดูแลเรื่องหัวใจนะหัวใจไขมันความดันนะคะ แล้วก็ทานได้ทุกเพศทุกวัยบ้านบีทานมาสิบห้าปีแล้วอันนี้ไม่ใช่ยาไม่ใช่ยานะเป็นสารธรรมชาตินะสกัดธรรมชาติ สำหรับคนที่นะคะอยากดูแลไตที่บอกว่าปรับพฤติตาพฤติกรรมแล้วก็คุมอาหารเนี่ยนะบีก็มีหนังสือเล่มนี้เนี่ยแนะนำด้วยเรื่องอาหารเนี่ยนะแนะนำหมดเลยแล้วก็มีค่าไตแนะนำด้วยนะมีค่าไตนี่มีค่าไตแล้วก็แนะนำเรื่องระยะของโรคไตให้ดูนะคะแล้วก็โรคไตควรทานอะไรไม่ควรทานอะไรก็อยู่ในเล่มนี้สอนไว้แล้วก็มีเมนูอาหารนะหกสิบเมนูอาหารคาวนะคะห้า สิบห้า สิบห้าของหวานแล้วก็ห้าเครื่องดื่มนะคะอันนี้เนี่ยควรจะมีคู่ครัวทุกบ้านนะคนที่เป็นเบาหวานความดันโลหิตสูงโรคไตนะคะโอ้โหทำอาหารตามนี้เนี่ยสุขภาพดีขึ้นเลยค่าไตดีขึ้นเลยนะคะแล้วส่วนมากคนจะกลัวอันนั้นไม่กล้าทานนี้ไม่กล้าทานเลยผายผอมแล้วก็ไม่มีแรงอันนี้คือนักโภชนาการนะนักโภชนาการแล้วก็สมาคมโรคไตนะเราอ้างอิงนะจากข้อมูลทางนั้นหมดเลยเพื่อที่จะดูแลให้ผู้ป่วยโรคไตเนี่ยสามารถที่จะมีกล้ามเนื้ออยู่มีแรงดูแลตัวเองนะคะแล้วก็ชะลอความเสื่อมของไตด้วยการทานอาหารที่ถูกต้อง ไม่ผายผอมไม่อดอาหารนะคะ โอเค ก็อันนี้โปรบีก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการดูแล เอ่อเรื่องไตนะคะแล้วก็ดูแลด้วยสารอาหารนี้เนี่ยมาสิบกว่าปีแล้วถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์นะคะหรือว่าอยากสอบถามนะว่าให้ดูค่าไตนะคะก็แอด คิว อาร์ Code มาหรืออยากทานเจลสองตัวนี้ก็ ส่งข้อความมาทางไหนก็ได้เดี๋ยวโปรบีตามไปตอบนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย